ต้นไม้นี่เอาอยู่ไหม กิ๊บใครเนี่ยวางบนเตียง วางขวางทางเดินทำไมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมาโต๊ะทำงานกล่องดนตรีทำไมวางเกะกะ อันนี้มันขยะใช่ไหม น้ำเหลืองเหม็นเอาทิ้งไป เนี่ยโซดาใครไม่ยอมกิน เกี๊ยวไม่สุกเป็นแบบนี้เขี่ยทิ้งก่อน เขี่ยทุกเม็ด เขี่ยทุกก้อนก็อยากเขี่ยทิ้ง เขี่ยทุกหยด เขี่ยทุกแก้ว ถ้าไม่อยากกิน โทรศัพท์แมวไม่กินเขี่ยทิ้งเลย อุปกรณ์แต่งหน้าควรระมัดระวัง เพราะถ้าท่านเก็บไม่ทันมันก็พร้อมจะพลั้งมือ ขอโทษผิดพลาดไปแล้วหาทิชชู่เช็ดพื้นแต่ที่สุดต้องระวังคือบุกทลายที่ซ่อนตังปังปีนาศนุดจำไว้สุดยอดแห่งมือเหนียวเกี่ยวต่อไฟบรรลัยกันมันก็ตบโอ๊ยไม่ไหว ไปหาน้ำแข็งประคบก่อน แมวนั้นรับมืออยู่เสมอจึงพร้อมปะทะกับทุกสิ่งมันดูไม่เหมือนพร้อมปะทะนะดูเหมือนมันพร้อมจะปะทุ